thơm tên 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 thơm tên

Ya, <laughs> <laughs> Okay. Mm. Yeah, we switch. Yeah. yeah, Anis kau beri snail lah, wa. Mm. Ah, macam mm. lor. Ah, macam tomten lah, lo. <laughs> ah, macam tomten dah. Krom tomten dah. Oh, yeah. Hmm, come, mm. come, ten. Since I have a package. What's it? เต oh <laughs> ้นเท่าฟากี้ต้อเต้นีเตกำมัไหน

Ya. Pasti. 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 Dek Ani.

อินเตอร์โฟร์เอนอันนี่โอ้ยทักซี่มิเก็ดอโอ้ติตอมไปอันนี่ิอานนออกโซโอ้โทดอกดเตกเก็ทักซี่เตมิเก็อันนทักซี่อยทักซี่เตมิเก ถ้าโซเยตมเกตตหรออันนี้อันนี้เกตเย้ค่ะกันขุบคุณค่ะเออขอบคุณค่ะมันเยอะขมันเยอะขอบคุณค่ะกันขอบคุณค่ะอะราอันนี้เกต้เยตมีเกตหมูัวห โอ้ยใครซื้อกะน้ำรเหลือไปอ้อนเลยมะมิกะอ๋ออันนี้เอมแล้วโอด้โัอูไอ้ดุ๊กอดอดอกฮะนี่ไอ้ดุกลอดอีดอกมอสตรีบรอดบอลนะนีอินเตอร์บอลรอดนะดูเอะเดนฟลฟรอน์ฟ้าฝ่า เอาขั uh ้นอ no. <laughs> okay. so ับหน่าโอเคนูต้องเต้นนะคนฟิสกิกอเออะอะอนนี่อ๊บโอยยสุดโหเซ่โมเดิร์นเด้ออุ้ยว่ยเดนเี่ยนี่รนกัรู อัดสุดท้ายละกันอัดสุดๆฮะเสร็จ้วเอ้ยเอเดนเอาะโอ้สเก็ตโอ้สเก็ตคีดูคีดูออกแรงแฉะแดดได้แฮ่มาม่าขี้เกียจห่อ

อู้เราค่ายส์เอาตัวปะเข้าใจกันบ๊บี้เ้บบียว้าวไปดูอับนาอันนัดเมียที่ะเลโลกแซตเฮาแซตเาเนี่ก็เป็นดอกที่นาเอาพาสเซ่เอาเดนมิน ฮันสกทักทักเลยยังทักทักเลยยังไอี้ยเฉยไปดิอันนี้จกใครแคริสตินาค่ะเซโทักทกมัเยอะคริสตินาเซทักคริสตินาดอเอ็นครอยเอ็มดอเอ็นโครมโอ้

ข้าเสยจมเกตดอนีียะ้ามข้ามาข้ามาเอ๊บเอเป็นเมียละลูกเอ็นเมียดอกองฟ้าฟ้าก็ใค่คองั้ตัวมาถูกเลยท้าเจอไม่ถูกเลยค้าเสุยิเกตฟ้าไฟยังฟ้าฟ้าดอกเออเป็นของฟ้าฟ้าไปตั้งหลายอันแล้วเรเอเอมดกอากหนเกตเาลูกชเต้นกาเด็กเ่เต้นกมเต้น

อย่าิจาเอนดิมฟอัดอีดอกยอกเอิบนาเฮนเนจาไม่ได้หรอสมีเชีอบอกเซนหุนเล็กกันมิเกตฮันเชเดนพัสดเมทเฮนนีนจุย่ไผอะกุ้งตามัาเนะโอเค ดุกติกเออเป็นมาอันนี้โอ้ยอุยอุยอุอุยโซมิเทเดนมามาเชอร์่าเห็ป๊ปาแพ็งาโอ้ยพรินเซสก็ดูเป็นพรินเซสว่ะอันนี้ฮะล้วเดี๋ยวนาวันตานะแต่จะเป็นอะรอป๊ปาโอเคลวเแดแนดาเนา ลัด okay. ุเกีปาป้าอีเย็นดอา้าออนที่เกียา้ mm ัน hmm> นี้อันนี้ที่นเาสนรดาบลู้่าโอเคลูก้านลูานะลูกนะอย่าเตียวในนะคะเตียวไนเพื่อละอ่อนละนจะได้บบแชีใสเตียวในเพราะมันลายสวยเราก็แนะนามันะลองดูกันนาะ

Han han han. Han han han. Ikka. Dansa. Dansa. Huh? Ikut om dansa. Dansa dia ikut ani dansa. Ani dansa lah Kanu dansa. Wah, linda. Wow. Uh. Hoi, kita denno ani. Duduk sik. Duduk ทำเต้นเรนเดียรวะวิชิปะปะฮันฮั่นกานสามแล้วโอเคจะขอลาก็ุป็นแห่ยกลืนิดออกดี๊ด๊า สมิเกตฟ้าฟ้าบูฮัสเซป้าไหนเนี่ยเป็นใคนคนไหนนี่ป้าป้าน้อยเชียวป้าเฟอร์อันนี้ฮัสเซอันนี้ถ้าสมิเกตป้าน้อยเองตรงที่เหรอลูกโซมิเกะบุชเออร์ป้าน้อยเซ่เน้นแหละป้าน้อยโอยตรงที่เหรอถ้าสมิเกตป้าน้อยเซ่ด๋อโซมิเกะบุชเออรป้าน้อย เรมเอาคริสทักเซคริสติน่าลูกทักทักสมิเกตคริสติน่าทำอะไรยังคริสติน่าเซคริสติน่าคริสติน่านานาคริสติน่าคุณเสด็จนาเอ็นกองพินทักสมิเกตคริสติน่าลูกสมิเกตคริสติน่าเนอะบอมอเดียคริสติน่าทักสมิเกตคริสติน่าคริสติน่า พุครุสตินาดอกโอ้ยอยากนะลูกน้อยคริสติน่าลูกคริสติน่าเซโรเซโรเอเลคริสติน่ามาอูเดียวมาได้แลวปีหน้านะโอ้ยจุิอ้ยอันนี้คิดยูนิคอรับปะออยออ้ยอ อย่าว e ิเล่นมันเลี่ยมมามันให้ไปหบแค่ได้หลายเสีงแล้วว่าเอเดนเดาดูนะโอ้ยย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 ย พุป๊าป้าดออืมบราอ่าเอ็ดี้เอ็นดี้นะซิสต้าเก่งเปิดนะจอเลยลูกจอเลยลูกพัดอเดนพัดอเดอเด่นอเดนไอเด่นโม่ฮะคาานลูกคาสานเนี่ยคาานอตตโมนมีอเ จมีเกตป้าป้าล้ลืมเกตป้าป้าโอ้ยเด่นฝฟนฟ้าฝ่าเนี่ยขี่ดูนะคะสกีใหม่นะคะแบบเด็กเล่นได้นะคะน่ยกออันนี้เย้วป้า อันยอืมันน้เอะปฮัคกี้ขมาติดาของขวัญของน้องฮัคกี้นะคะมซทินฮัคกี้ลูกมีสซฮัคกี้มิสซฮัคกี้อ้ยฮัคกี้มีสซาฮัคกี้ายจลูก่นฮัคกี้มาหน้อยมาน้อยก็มีของขวัญนี่เ็ฮัคกี้ อุยอุยเวบเชิดปะโดเอนทีนฮัสกี้เอนโฟนโฟนป๊ะป๊าอุเลวะโอ้ยฮัสกี้สกีเดย์ย้าอ้าวทำมือด้วยลูกยายสอนทำมือเโอดนะ โซมีเกตเปอร์อันล,ละนะคะขอบคุณของขวัญที่ญาติพี่น้องซื้อให้นะคะน้องอันนี่เขาจะมีความสุขมากเลยนะลูกองกำลังถือมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้อยด้วยนะที่โอนสวิชมาให้โดยตรงอ,อีกทีหนึ่งนะพี่น้อยนอยนะนะนอยขอบคุณนะคะแล้วเจอกันวีซีสเนสอาโอวะให้โดอันนี่กูดยูนกูดยูนฟังกันจ้ากุดยูน 家。<Good> <Yeah. S 1>